ดูครับ ช็อตเด็ดวัยรุ่นวุ่นวายนะครับ อย่าใส่นะครับ สติกเกอร์ วุ่นวายจริงๆ ครับ <coughs> ขวามา ขวา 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 ขวาเลย ขวาเลย ซ้ายไป พอ พอ หักซ้ายหมดเลยทีนี้ หักซ้ายหมดเลย หักซ้ายหมด นี่ นี่ อยู่ฝั่งนี้ นั่นแหละ หักซ้ายหมดเลย หักขวาก่อน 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 ถอยมาเลย หักขวาก่อน หักขวาอีก อีก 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 พอ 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 เดินหน้าหักซ้ายไปทีนี้ เดินหน้าหักซ้ายไปก่อน อีก อีก เดินหน้าหักซ้ายไป ไปก่อน ไปก่อน พอ พอ หักขวามาเลย เอ้ย ซ้าย ซ้ายหมดเลย ซ้ายหมดเลย ซ้ายหมด มันต้องเถิบไปนู่นนิดนึงอะ แต่ตรงนี้ก็ได้อยู่ ดึงอย่างนี้แหละ เออ อย่างนี้แหละ อีก อีก พอ ได้ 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 เฉียงเฉียงหักซ้ายเลยเด้อ ยิง DL เลย เออ หุ้มไว้กัน บอกแล้วอย่าเปิดกระจกคุยกัน พร้อมกันเด้อ ส่งเสียงแตรเด้อ เดี๋ยวให้รถนั้นไปก่อน จะไปก่อนบ่ เดี๋ยวให้คันนี้ไปก่อนเด้อ มอไซค์ไปก่อน นี่ครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวอย่าหาใส่นะครับ หม้อนี่ <laughs> พร้อมกันเด้อ เอาดึงสลิงให้ตึงก่อนเด้อ ดึงสลิงให้ กด DL ทั้งสองคันก่อนเด้อ กด DL ไว้เลย ดึง ดึงให้ตึง ให้ตึง ให้ตึง อีก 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 พอ พอ เอาเลย ไป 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 หักซ้ายไป หักซ้ายไป พอ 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 พอก่อน ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวถอดสลิงออกก่อน ถอยนิดนึง ถอยนิดนึง พอ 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 กระจกนาซา เฮ้ย น้ำแตกเลย เฮ้ย ห่าเอ้ย น้ำแอร์ น้ำแอร์ มึงตกใจอะไร โอ้ เอ๊ะ กดกลับ ไปเลย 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 หวานเจี๊ยบ โอ้ ท่อนี่ยังโหดเลยอะ <laughs> เหยียบได้อยู่ ได้ลองเหยียบออกดูดิ เหยียบอีก ใส่ปลายกรวยเหมือนพี่ เสียงออกดีกว่า
มันเสียงมันไม่ค่อยใหญ่ ใส่แล้วลองใส่
อ๋อ ชอบเสียงใหญ่ๆ ใหญ่เหมือนเจ้าของไงนะ นี่ครับ ก็อยู่แถวๆ บ้านครับ เมื่อกี้จอดคุยกันดีๆ ว่ะ ถ้าขึ้นไม่ไหวนี่ต้องไปเอาเจ้าน้ำเงินมาลากใช่ไหม นี่ครับ ดินมันขาดเลยบ่ บึ๊บเลย ดูนะว่าน่าจะร่องนี้ได้นะเนี่ย
ได้ครับ อันนี้ดินในอะ หลวม
หลวม ดินมันหลวม ไป ถอยไป แมคโครก็แคทรุ่นเก่า เมื่อกี้น่าจะเป็น 10 ล้อรุ่นเล็กๆ นะครับ หน้างานแต่ละหน้างานก็ประมาณนี้ครับ มันแต่ละที่มันไม่เหมือนกันเนาะ บางที่ก็ลงง่าย บางที่ก็ บางที่ก็ลงง่าย บางที่ก็ยาก ทำไมเขาถามว่าถ่ายทำไม ก็ถ่ายไว้ให้คุณดูนั่นแหละ ถามแปลกๆ เนาะ ว้า สลิง ยอมรับสลิงอ่ะ ไม่ขาดอ่ะ นี่ ถ้าสลิงเล็ก ถ้าเราไม่พันอ่ะ ขาด แต่นี่เราม้วนม้วนเหมือนถักเปีย เลยไม่ขาด เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีน ครูนะตอนเอาหินมาลงอ่ะ แต่หินมันลงง่ายกว่า ไปเทอยู่บ้านไหนนี่ อ๋อ เส้นนี้ใช่ไหม โอ้ สบายแล้ว เราได้วิ่งสบายแล้วทั้งนั้น
สุดเลยพี่ กิโล 6 อะ
กิโล 6 เดี๋ยวก็คงจะเจอกันบ่อยครับ ทีมงานนี้ มาวุ่นวายตรงนี้แหละ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆ บ้าน ไปแล้ว นี่ครับก็ทีมงานสิริไพศาลนะครับ น่าจะเป็นรับประมูลนะครับ ก่อสร้างคอนกรงคอนกรีตนี่ ถือว่าโอเคนะ ว่าโอเคมากเลย โอ้ โทรศัพท์ ถือโทรศัพท์ JA มา ไปแล้วครับ เดินทางกันต่อครับ นี่ก็ อ๋อ ละน้อย สวัสดีครับก่อน
เอาไหม
สวัสดีครับก่อน
เอา เอา <laughs> งอแงงอแง หันไปหันมา
เสียงอะไรวะ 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 ครับผม ครับผม ดูเขามองกล้อง
มันจะเห็นด้วยนะ
ครับผม ครับผม นี่เราแผลก็ใกล้จะหายแล้ว เมื่อวานไม่ได้ล้างแผล เมื่อวานไม่ได้ล้างแผลพอตกเย็นมาให้ น้องกู้ภัยนะครับ ล้างแผลให้เมื่อวาน ทีเด็ด24นะครับ ทีเด็ด24นี่ก็กำลังเดินไปทำรถนะครับ ไปทำรถไป remap รถนะครับ ทีมงาน อยู่แถวๆนู่นแหละเพชรบุรีนะครับ รถวิ่งวัววิ่งควายนะครับ เขาทำมาแล้วแต่ว่ารถ เกิดอาการ วิ่งไม่ออกนะครับ วิ่งไม่ออก ไม่รู้นะ วิ่งออกอยู่แต่ มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะก็เลยเมื่อคืนให้ไปลอง ขับเจ้าน้ำเงินดูติดใจครับ ก็เลยให้เถ้าแก่โทรไปบอกเถ้าแก่นะครับ จัดเลย วันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับว่า คันนี้จะทำระบบอะไรบ้างทำยังไงบ้างนะครับ เท่าไหร่อะไรยังไงก็เดี๋ยว ใครสนใจนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ทีมงานวัตถุไปไวนะครับ ทีมงานวัตถุไปไว นะครับ ก็ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ บางคนก็ถามหารถกระบะอยู่ไหนนี่ขับรถกระบะเนี่ย ไม่ค่อยได้เอารถกระบะลงคลิปนะครับ เพราะว่าก็หลายอย่างอยู่เนาะครับ หลายอย่างอยู่ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ไปนู่นนี่แหละ นี่ bye bye ก่อน bye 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 bye
โอ้ยก่อนกันไร
bye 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 ครับ bye bye ครับ แหม
บายบาย